สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 นะครับ เช้านี้ที่บางแสนชลบุรีนะครับ
นิมนต์ครับ ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะเรจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุสาธุเจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำร่ำรวยรวยนะโยมนะ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธ
ครับ
ุ
นิมนต์ครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นิมนต์ครับ ครับอ๋อ
อายุโตภรโตติโรวันโตปฏิภาณโตสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคันติอายุสัตวา พรังวนังสุขันจะปฏิภาณโตทีกายิยัตวาโหติยัตตยัตตุปปัจจติติภวัตุสัพพระมังครังขอสัพพมงคลจึงมีแก่ท่านนักตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์สาธาโสติพระวัตุเตขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุ
เช้านี้ที่ เทศบาลนครแสนสุขเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
สาธุ
นิมนต์ครับ ครับ
อภิวาทนาสีดิสติจามันตปจายโนจัตโลตัมมาวัฏกติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุประกอบกิจการใดทำงานอะไรขอเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีขอให้ครอบครัวความสุขความเจริญไปใน